สองศูนย์สามศูนย์ โลกของเรา จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และลึกซึ้ง Ascension Light Worker แปลและเรียบเรียงโดยจิตวันเน็ต การเปลี่ยนแปลงอันทรงพลังกำลังก่อตัวขึ้นบนโลกใบใหม่ เรียกร้องให้ผู้ตื่นรู้ปรับจิตวิญญาณสู่เส้นเวลาสูงสุดของตน เพื่อนำทางผ่านการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในปี สองศูนย์สามศูนย์ โลกของเราจะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และลึกซึ้ง เน้นย้ำถึงความสำคัญของการมองการไกลในการวางแผนก้าวต่อไปในอนาคต จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณ พัฒนาช่องทางรับรู้ของคุณอย่างปลอดภัย และยึดมั่นในอำนาจแห่งตน ในช่วงเวลานี้โอบกอดการชี้นำจากภายใน ขจัดความสงสัยในตนเอง ขณะที่คุณก้าวไปข้างหน้า ด้วยความมั่นใจที่ค้นพบใหม่ สู่ยุคใหม่ แห่งการเปลี่ยนแปลงของโลกใบใหม่ พลูโตในราศีกุม การปฏิวัติทางสังคมและการเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคล วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองศูนย์สองสี่ ดาวพลูโต ช่างเป็นตัวแทนของการเปลี่ยนแปลงและความจริง จะเคลื่อนจากราศีมังกร สู่ราศีกุม การเดินทางครั้งสำคัญนี้คาดว่าจะกินเวลาประมาณ ยี่สิบ ปี การเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์ครั้งนี้แสดงถึง วิวัฒนาการอันทรงพลัง กำลังก้าวไป นวัตกรรมและการปฏิวัติส่งผลกระทบต่อโครงสร้างทางสังคมและชีวิตส่วนบุคคล ครั้งสุดท้ายที่ดาวพลูโตอยู่ในราศีกุม วงเล็บ คศหนึ่งเจ็ดเจ็ดแปด ถึง หนึ่งเจ็ดเก้าแปด โลกได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่และสำคัญระดับโลก การเปลี่ยนผ่านทางโหราศาสตร์นี้ถูกกำหนดให้ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางสังคม การเปิดเผยความจริง ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยี การล่มสลายของระบบที่ล้าสมัย และการเปลี่ยนแปลงส่วนบุคคลและส่วนรวม มันแสดงถึงการล่มสลาย ของกระบวนทัศน์เก่าๆ และการนำไปสู่ยุคใหม่ ยึดเหนี่ยวเส้นเวลาของโลกใบใหม่ ขณะเดียวกันก็หลอมรวมพลังงานแห่งการขึ้นสู่สวรรค์ การฟื้นฟูพลังอำนาจภายในและการก้าวสู่เสรีภาพที่ค้นพบใหม่ หลังจากการชำระล้างพลังงานอย่างละเอียด พลังภายในของตัวเองกำลังฟื้นฟูสู่การทำงานอย่างเต็มรูปแบบ วันใหม่กำลังใกล้เข้ามาบนโลกที่กำลังขึ้นสู่สวรรค์ สร้างความรู้สึกตื่นเต้นภายใน ปล่อยให้จิตวิญญาณนำทาง สู่ชีวิตที่นำมาซึ่งความสงบสุขและความสุขภายในอย่างแท้จริง ความยืดหยุ่นของตัวเองในช่วงเวลาที่ท้าทายกำลังหล่อหลอมตัวเองให้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เปล่งประกาย หลังจากผ่านกระบวนการเล่นแร่แปรธาตุอันลึกซึ้ง ขยายสู่เสรีภาพที่ค้นพบใหม่ ก้าวเข้าสู่ขั้นตอนต่อไปของการเดินทางสู่สวรรค์ การสร้างใหม่ การเปลี่ยนแปลง การขจัดอุปสรรค พลังแห่งการฟื้นฟู การเรียกคืน มีความรู้สึกสั่นสะเทือนภายใน กลุ่มคนที่กำลังขึ้นสู่สวรรค์เมื่อเร็วๆนี้ รู้สึกว่ามีบางสิ่งที่สำคัญและน่าตื่นเต้นกำลังเกิดขึ้น บทต่อไปนี้จะนำมาซึ่งความก้าวหน้าครั้งสำคัญ การเปิดเผย การรีเซ็ต และการเปลี่ยนแปลงอันทรงพลัง ใส่ใจกับทีมที่เกิดขึ้นซ้ำๆในขณะนี้ ตระหนักถึงวิธีที่คุณอาจมอบพลังของคุณไปโดยไม่รู้ตัว หรือที่ที่คุณสามารถรับผิดชอบส่วนบุคคลได้มากขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลังและสำคัญกำลังจัดตำแหน่งคุณเพื่อความดีและโชคชะตาที่ยิ่งใหญ่กว่า จงมีศรัทธาและยอมจำนนอย่างสง่างาม ในขณะที่อุปสรรคกำลังถูกกำจัดออกไป พลังงานที่สูงขึ้นยังคงหลั่งไหลเข้าสู่โลก คุณอาจรู้สึกไม่เหมือนตัวเองเมื่อเร็วๆนี้ คุณอาจรู้สึกเศร้า เครียด มีอารมณ์เกิน หรือเปลี่ยนจากสูงไปต่ำ คุณกำลังปรับตัวเข้ากับพลังงานโลกแห่งการขึ้นสู่สวรรค์ที่แตกต่างกัน ซึ่งอยู่รอบตัวคุณ การชำระล้างยังคงดำเนินต่อไป เนื่องจากไม่มีสิ่งใดหนาแน่นสามารถคงอยู่ในสนามการสั่นสะเทือนของคุณได้ เรียกทีมแสงสว่างของคุณบ่อยๆ เพื่อล้างสนามพลังงานของคุณ รวมกับตัวตนที่สูงขึ้น คุณส่งความรักไปยังอาการหรือสถานการณ์ที่ไม่สบายใจใดๆ คุณอยู่ที่นี่เพื่อสัมผัสทุกสิ่งด้วยเหตุผล เร็วๆนี้คุณจะรู้ว่าทำไมคุณอยู่ในกระแส พลังงานที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว จิตวิญญาณที่แท้จริงจะหยุดในภาพลวงตาของความเป็นจริงเชิงเส้น ตื่นขึ้นสู่ความจริงที่ว่าไม่มีเวลามีเพียงแค่ตอนนี้ ประตูหนึ่ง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 และการเปลี่ยนแปลงในจิตสำนึก มวลรวม เดือนพฤศจิกายนเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์ที่สำคัญ ซึ่งส่งผลกระทบต่อจิตวิญญาณที่กำลังขึ้นสู่สวรรค์จำนวนมาก ขณะที่เราเข้าใกล้การเปิดใช้งานเกตเวย์ หนึ่ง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  ที่กำลังจะมาถึงในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน เหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงและการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่เกี่ยวข้องกับมันอาจนำเราไปสู่ทิศทางใหม่ เราอาจเผชิญกับพลังงานที่ไม่คุ้นเคย พึ่งพาสัญชาตญาณของเรามากกว่าที่เคย แม้จะมีความไม่แน่นอน แต่เรายังคงเชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานศักดิ์สิทธิ์ และรักษาอำนาจอธิปไตยของเราไว้ หากคุณรู้สึกตึงเครียด หวาดกลัว หรือไม่สบายใจกับสิ่งที่รออยู่ข้างหน้า จงรู้ไว้ว่าคุณไวต่อการเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในจิตสำนึกมวลรวม เป็นเรื่องปกติที่จะรู้สึกไม่แน่ใจเกี่ยวกับอาการเฉพาะของการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ เนื่องจากจิตใจเชิงเส้น พยายามควบคุมผลลัพธ์ ซึ่งได้รับอิทธิพลจากประสบการณ์ที่อิงจากความกลัวในอดีตที่เก็บไว้ในบันทึกอาคาชิก ความรู้สึกเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการขึ้นสู่สวรรค์ เมื่อเราตระหนักรู้ถึงการก่อวินาศกรรมตัวเองที่เกิดขึ้นในใจของเรา เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะปลดปล่อยตัวเองจากความผูกพันกับผลลัพธ์ตามธรรมชาติ ขณะที่ทุกอย่างสอดคล้องกัน ทำให้กระบวนการบูรณาการสมบูรณ์ สองศูนย์สองสี่ ปีแห่งการอัปเกรดอย่างต่อเนื่อง และการเจาะลึกเข้าไปในชั้นที่ซับซ้อนมากขึ้น เพื่อไปให้ถึงระดับจิตสำนึก การตื่นตัวและการรับรู้ที่สูงขึ้น มันเป็นปีแห่งความท้าทายและความประหลาดใจที่ไม่คาดคิด ซึ่งทั้งหมดนำทางตัวเองไปสู่จุดมุ่งหมายที่แท้จริงของจิตวิญญาณ แม้แต่จิตวิญญาณที่มีสติขั้นสูง ก็ยังคงประสบกับความกลัวอย่างสุดขีด บนเส้นทางแห่งการขึ้นสู่สวรรค์ และการตื่นรู้นี้ แต่ก็ยังคงอดทนและก้าวต่อไปแม้จะมีความกลัวนั้น ไม่จำเป็นต้องละอายใจในส่วนใดๆที่คุณกำลังรักษาและเอาชนะอุปสรรค ขณะที่คุณขึ้นไป คุณจะปลดปล่อยโครงสร้างที่อิงกับความอาย ซึ่งฝังรากลึกอยู่ในความทรงจำของเซลล์ต่อไป ถึงเวลาเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ภายในที่ไม่สมดุล การสั่นสะเทือน ร่วมมือกับการจัดตำแหน่ง การสั่นสะเทือนของตัวตนที่สูงขึ้น ความจริงก็คือเราไม่ได้อยู่คนเดียวในการเดินทางสู่สวรรค์ครั้งนี้ แม้ว่าอัตตาอาจจะหลอกลวงหรือโน้มน้าวใจให้เราเชื่อ จงเชื่อมั่นว่าตัวเองจะเอาชนะอุปสรรคทุกอย่าง และเริ่มไหลในแรงสั่นสะเทือนที่สูงขึ้น แม้ในขณะที่คุณอาจรู้สึกเหนื่อยล้า ขณะที่ร่างกายของคุณกำจัดสารพิษที่ฝังแน่นและหนาแน่น มองว่าเวลานี้เป็นโอกาสในการลงทุนในความรักตัวเองและการยอมรับ รักทุกแง่มุมของตัวเอง รวมถึงความทรงจำที่เจ็บปวดและลึกซึ้งที่สุด ผ่านการขยายแสงสว่างภายในของคุณเอง คุณจะรักษาบาดแผล บาดแผลและความเจ็บปวดทั้งหมด ควบคุมสติปัญญาโดยธรรมชาติของคุณ ยอมรับและแสดงสิ่งนี้ต่อพลังงานแหล่งกำเนิดศักดิ์สิทธิ์ ระบุว่าคุณพร้อมที่จะสอดคล้องกับเส้นเวลาในอนาคตที่คุณต้องการเพื่อประโยชน์สูงสุดของคุณ สิ่งนี้จะย้ายคุณไปสู่เส้นเวลาที่มีสติสูงขึ้น ไม่มีจุดสิ้นสุดสำหรับการขึ้นสู่สวรรค์ ไม่ใช่บนโลกใบนี้ หรือในพื้นที่ใดๆของการสร้างจักรวาล คุณเป็นส่วนหนึ่งของความต่อเนื่องของทุกสิ่งที่มี ดังนั้นจึงมีเพียงความก้าวหน้าและวิวัฒนาการที่ไม่มีที่สิ้นสุด การขึ้นสู่สวรรค์ในร่างมนุษย์เป็นกระบวนการที่ค่อยเป็นค่อยไปและใช้เวลาตามที่ต้องการ ซึ่งแตกต่างกันและแตกต่างกันไปสำหรับจิตวิญญาณที่กำลังขึ้นสู่สวรรค์ทั้งหมด ขึ้นอยู่กับระดับวิวัฒนาการทางจิตสำนึกของแต่ละคน ปล่อยวางการรับรู้ว่า สิ่งต่างๆผิดพลาดยอมรับในแต่ละส่วน แต่ละขั้นตอนมีค่าเท่าเทียมกัน ขั้นตอนที่ไม่สบายใจของเส้นทางสู่สวรรค์ จะค่อยๆจางหายไปจากพิมพ์เขียว มันคือการกำจัดเงื่อนไขเท็จ ภายในทั้งหมดที่จะท้าทายที่สุด คุณกำลังเสริมสร้างคุณธรรมภายในและคุณลักษณะอธิปไตย การเปลี่ยนแปลงเป็นความถูกต้อง หมายถึงการปฏิเสธทั้งหมดที่ไม่ได้อยู่ในความถี่ และการจัดตำแหน่งการสั่นสะเทือนของคุณ คุณกำลังเชี่ยวชาญการใช้ชีวิตในความจริงเพื่อเป็นแบบอย่างที่แท้จริงในหมู่คนอื่นๆ อีกมากมาย การมาถึงของดาวพลูโตในราศีกุมกระตุ้นการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง ท้าทายโครงสร้างอำนาจที่ถูกนำไปใช้ในทางที่ผิด และส่งเสริมความถูกต้องนวัตกรรม บุคลิกลักษณะ และการเสริมสร้างพลังอำนาจโดยรวมกระตุ้นให้เราเฉลิมฉลองความหลากหลาย ท้าทายบรรทัดฐานแบบเดิมๆ และร่วมกันสร้างอนาคตที่เท่าเทียมและเป็นอิสระมากขึ้น เสริมสร้างความอดทน ความกล้าหาญ ความแข็งแกร่ง ความภักดี อำนาจอธิปไตย การเรียนรู้ทั้งหมด ไม่มีเส้นชัยในการขึ้นสู่สวรรค์ เพราะเพียงคุณเท่านั้น ไม่ใช่น้อยลง โอบรับการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์ที่กำลังเกิดขึ้นในขณะนี้ คุณได้รับฟังและได้รับการสนับสนุนจากสวรรค์ ถึงเวลาที่จะตื่นเต้นอีกครั้ง เพราะสิ่งต่างๆกำลังจะกลายเป็นเหนือจริงและมหัศจรรย์ในการรับใช้สู่สวรรค์ด้วยความรักและอุทิศตน สรุปบทความ บทความนี้กล่าวถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกที่กำลังจะเกิดขึ้นในปี สองศูนย์สามศูนย์ โดยเน้นที่การเคลื่อนตัวของดาวพลูโตเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงทางสังคม เทคโนโลยี และจิตวิญญาณ บทความกระตุ้นให้ผู้อ่านเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตนเอง เตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง และก้าวข้ามความกลัวไปสู่ยุคใหม่ แห่งโลกใบใหม่ แง่คิดคำคม จงเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของคุณ พัฒนาช่องทางการรับรู้ของคุณอย่างปลอดภัยและยึดมั่นในอำนาจแห่งตน เสริมบทความจากผู้อ่านนะคะ ยึดมั่นในอำนาจแห่งตน คือตระหนักรู้ว่าเราคือใคร เราคือ I am God I am Light เราคือแสงสว่าง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบพระคุณค่ะ